สวัสดีครับ ก็มาดูสีล๊อฟ เข้มนะคะ ล๊อฟดำตัวนี้ ก็จะใช้เฌอร่านะคะ เฌอร่าผนังเรียบ ตัวนี้มันเหมาะค่ะ เหมาะกับทำสีล๊อฟนะคะสำหรับบ้านน็อคดาวน์หรือจะเป็นบ้าน ถาวรโดยทั่วไป ก็จะมี สิบหก มิล สิบแปด ยี่สิบ แล้วก็บางกว่านี้ แล้วก็เฌอร่าร่อง ลายร่องไม้ตัวนี้ก็หกมิล ที่จริงใช้ หกมิล ก็ พอแล้วนะคะ กุข้างในด้วยเฌอร่า ร่องไม้ ตัวนี้หก หกมิล นี้ กำลังไล่เก็บ รายละเอียดหลายๆอย่าง ข้างในปูกระเบื้อง จะมี ซิงค์ล้างมือ ยังไม่จบดีนะที่เห็นภาพสภาพเนี้ย พอไปส่งก็กิ๊กค่ะ แล้วก็ ชักโครก แล้วก็ พัดลมระบายอากาศ แล้วก็ฝักบัว ก็ต่อท่อเดนน้ำออก ก็จะทำเอียงแล้วก็ ลึกลงไป ตัวนี้น่าจะ สิบเซนไหม ที่เจ๊มองอยู่ ห้องค่อนข้าง กว้างค่ะ เพราะเต็ม หก เมตรคูณสาม ตัวนี้เราสามารถถ้าลูกค้ามี แผนการไอเดีย ตัวนี้สามารถกั้นห้องได้เลยนะ ที่เจ๊เห็นทั่วไป หลายๆเจ้าเขาใช้ผนังตัวเนี้ย อันนี้สำหรับผนัง เอ่อ กูนอกกูในได้เลยนะ หกมิลตัวเนี้ย เป็นลายอย่างนี้แหละ สีพื้นก็จะเป็นสีเทา เขาเอาไปทำฝาผนัง ข้างนอกทำได้ค่ะตัวนี้ อายุการใช้งาน ก็ ค่อนข้างนานอยู่นะคะ ในส่วนของลูกค้าที่สอบถามวัสดุเราใช้อะไรด้านในใส่ในเหล็กกาวาไนท์ทั้งหลัง พื้นท่า พื้นฐาน <laughs> พื้นฐาน พื้นฐานโครงสร้างตัว ตัวฐานแล้วก็ตัวเสาใช้เหล็กหน้าหกนะคะ หกคูณสองค่ะ กาวาไนท์หนา สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวซอยรับพื้นก็ สี่คูณสอง หนา สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ <coughs> ฝาผนังด้านข้าง เหล็กที่ รับฝาผนังด้านข้างก็ สองคูณสอง ค่ะ หนา สองจุด ศูนย์ ตัวฝาผนังเจ๊ใช้เชอร่านะคะ แล้วก็ ทำสีล๊อฟ สีล๊อฟตัวนี้เจ๊ยังยังไม่จบนะ เพราะว่ายังเหลือ เก็บสีอีกนะ ยังไม่ได้จบ อันนี้ยังเป็นด่างๆลายๆ ยังไม่ละเอียด ยังไม่จบดีค่ะ แล้วก็ต้องเคลือบ อีกชั้นหนึ่ง ก็ กระจก เต็มบานค่ะ กระจกเต็มบานตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่กระจก อ่า ประตูกระจกเต็มบาน แล้วก็ ช่องแสง หน้าต่างหนึ่ง อ่า พื้นใช้ กระเบื้องยางลายไม้ มีสวิตช์ไฟให้ มีไฟหลุมให้ อันนี้กุสามชั้นนะคะ ด้านบนเชอร่าสิบแปดมิล แล้วก็ ระหว่างกลางเสริมเหล็กมาอีก เพื่อใส่ ฝ้าเมทัลชีท กันน้ำรั่ว อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ เชอร่าหกมิล กุด้านในอีกชั้นหนึ่งเป็นสามค่ะ ตู้นี้ค่อนข้างหนัก หนักเลย หนักมาก ขนาดไซส์อยู่ที่เจ็ดค่ะ เจ็ดเมตรยี่ สามคูณเจ็ดเมตรยี่ สองชั้น ดาดฟ้า กาวาไนทั้งหลัง โครงสร้างเหล็ก ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมขนส่งนะคะ ไม่รวมขนส่งค่ะ ในส่วนข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าลูกค้าสงสัย ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ ขนาดไซส์อยู่ที่ สามคูณเจ็ด ยี่สิบ ค่ะ สองชั้นดาดฟ้า พร้อมห้องน้ำ ตัวนี้มาพร้อมห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะ ยาว สามเมตร สามเมตรคูณเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ